สวัสดีครับ วันนี้ Dinosaurus ก็จะมารีวิวนะการ์ด Dinomaster Candy 2 หลังจากที่ไปไล่ล่าตามเซเว่นต่างๆ แล้วก็กวาดได้มาจำนวนหนึ่งอะหลายกล่องอยู่ ตอนนี้เราก็ลองสุ่มมาสัก 20 กล่อง จะเปิดกล่องดูว่าจะได้ การ์ดทองอย่างที่ ต้องการหรือเปล่า ในนี้ก็จะมี พูดอีกทีเผื่อบางคนยังไม่รู้เผื่อบางคนเข้ามาครั้งแรก อันนี้นะก็จะเป็นข้างในนี้ก็จะมีการ์ด ถ้าได้การ์ดธรรมดาเนี่ยเราก็จะได้ทั้งหมด3ใบ แต่ถ้าเกิดว่า มีการ์ดทองเนี่ยก็จะมีแค่ การ์ดทองหรือการ์ดทองหรือการ์ด rare ก็ได้แล้วแต่จะเรียกมีอยู่ใบเดียว นะฮะ Dino Master Candy 2เนี่ยก็ราคากล่องละ 19 บาทนะครับ แล้วก็หาซื้อได้จาก 7-Eleven ซึ่งบางสาขาก็อาจจะหมดแล้วนะฮะ ถ้าสาขาไหนหมดก็ต้อง เพื่อนๆก็ต้องลองไปหาดูสาขาอื่นดูนะฮะ ลองไล่ล่าดู เพราะบางสาขานี้ก็อาจจะยังพอมีอยู่บ้างนะ โอเคฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็จะ ไป เปิดดูเลยกันว่าจะได้การ์ดทองกี่ใบ เอาละครับ แกะเสร็จไปแล้วครับ แล้วการ์ดทั้งหมดก็จาก 20 กล่องก็ไม่รู้ว่ากี่ใบนะ ก็อยู่ในมือผมแล้วนะ เป็นปึกเลย เป็นกองทัพเลยจัด deck ได้เลย จัด deck ได้เลยทีเดียว อันนี้นะ บางกล่องก็1ใบบ้าง บางกล่องก็3ใบบ้างนะ เดี๋ยวผมแกะแบบทีเดียว 20 กล่องพร้อมกันไง ไม่ได้ดูว่ากล่องไหนจะได้อะไร แต่ว่าเดี๋ยวจะมาลุ้นทีเดียว ลุ้นทีเดียวเลยว่ามีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวดูให้มันตั้งหัวตั้ง ให้มันตั้งให้หมดก่อน เดี๋ยวจะเปิดดู โอเค พอแล้วนะครับนี่นะฮะ ใบแรกโอ้โห กล่องแรกไงที่ได้ใบเดียว กล่องแรกที่ได้ใบเดียวอันนี้ไงเห็นไหม ทองมาเลย เนี่ยนะฮะ โอ้โหสวยมากเลยใบนี้โมซาซอรัสเนี่ย เนี่ยครับ ที่จะไป booster เพิ่มพลังให้กับโมซอตัวแรก เป็นไงล่ะ เดี๋ยวลืมนับไป เดี๋ยวจะลองนับดูดิว่ามีกี่ใบ20กล่องมี1 2
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 32 33 34
4 6 4 7 4 18ใบ20กล่องได้48ใบ ก็ครึ่งหนึ่งเด็กพอดีเลยนะ เนี่ยนะฮะ ใบแรกนะก็เราก็ได้แล้วว่าเป็น โมซาซอรัส โอเค ต่อไปภูเวียงโกซอรัสอันนี้การ์ดธรรมดานะจะแยกไว้ต่างหาก อ๋อมีอันนี้เป็นการ์ดใหม่ ไอ้ deck ที่เพิ่งออกไปไม่นานแลมโฟลิงคัส อินเตอร์มีเดียส อันนี้เป็นซิมโบสปอนไดรันนะฮะ การ์ดเจ๋งอีกใบละแต่ว่าไม่ใช่การ์ดทอง อ้าวการ์ดทองครับโซโล โทโลซอรัสอันนี้เคยได้ไปแล้ว2ใบอันนี้มีใบที่3เลย แจกดีไหมเนี่ยการ์ดซ้ำใบนี้มีซ้ำ เดี๋ยวอาจจะมีกิจกรรมแจกนะครับเดี๋ยวก็ติดตามช่องเราด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวใบไหนถ้าซ้ำเยอะเดี๋ยวเราอาจจะแจกนะฮะ อ้าวพุตบะซอรัสอันนี้การ์ดเก่า การ์ดเก่ารีเมค สยามโมไทรันนัสนะฮะ โอ้บางคนอาจจะอยากได้บางคนอาจจะชอบมากตัวนี้ โอ้ยมีการ์ดทองอีกไหมเนี่ย ดังเคิลออสเทียสนะฮะ ดิโพโดคัส การ์ดธรรมดา อารันคานะการ์ดธรรมดาอีกใบนึง พาทิโอซอรัสก็การ์ดธรรมดายังไม่เจอแหละ สยามโมไทรานัสมาอีกแล้ว พุตบะมาอีกแล้ว ซาโคซูคัส สยามโมมาอีกแล้วอย่าบอกนะโอ้นี่ก็สยามโมซอรัส อ๋อนี่สยามโมไทรานัสกับสยามโมซอรัสนะ สยามโมไทรานัสเยอะจัง ลาริโอซอรัสเนี่ยการ์ดธรรมดาการ์ดทองอะไรเนี่ยมีแค่2ใบเองเหรอ เมย บรอนโตซอรัส อ๋อแลมโฟลิงคัสอินเตอร์มีเดียส จริงๆ ใบนี้ก็เก่งอยู่นะ พาทิโอซอรัส การ์ดธรรมดา อารันคา การ์ดธรรมดา ดิโพซอรัสก็การ์ดธรรมดาอีก ซิมโบสปอนไดลัส แลมโฟลิงคัส โอ้ย การ์ดทองทำไมหายากจังเนี่ย ภูเวียง แมกยาโลซอรัส โอพาทิโอซอรัสมาอีกแล้ว พุตบะมาอีกแล้ว นี่แชทโมซอรัสนะฮะ แชทโมซอรัสเป็นไงล่ะ ทอง สวยนะเนี่ย การ์ดทอง เจอแรอีกใบแล้วครับ โอ้ ถ้าเจอน้อยอย่างนี้จะได้แจกไหมเนี่ย อ้าว เจอทองอีกแล้วทำไมไม่มีแต่เผาเขาเว้ย มีแต่เผาเขา เพนต้าเซราท็อปก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เงามีเงามีเคลือบเนี่ย นี่อะไรเนี่ย โทดอน มาอีกแล้วบอนโตซอรัส ซิมโบสปอนไดลัส โทดอนอีกแล้ว บอนโตอีกแล้ว ซิมโบสปอนไดลัส นี่เจอการ์ดทองอีกใบนึงแล้วครับ ยูทาแรปเตอร์ การ์ดทองนี่มันเงาสวยจริงๆ แจมแจมอลันคา พาทิโอซอรัส อยากได้การ์ดทองอีกอ่ะ ไหนอ้าว นี่อาร์เจนติโนซอรัส อาร์เจนติโนซอรัส การ์ดทอง สยามโมซอรัสนะครับ อุตบะซอรัส ดังเคิลออสเทียส ดิโพโดคัส จัดเป็น deck ได้เลยนะเนี่ย เยอะขนาดนี้ อ๋อ หมดแล้ว ได้การ์ดทองกี่ใบ 1 2 3 4 5 6 ใบ 20 กล่องได้ 6 ใบ คุ้มไหมเนี่ย <laughs> แต่ก็โอเคอยู่ กล่องละ19 บาทนะฮะ ก็สวยดีนะฮะ เดี๋ยวให้ดูทีละใบ อีกทีนึง เป็นไงบ้างครับ สำหรับ การ์ดที่เอามารีวิวในวันนี้ มีใครชอบหรือถูกใจใบไหนบ้างหรือเปล่า บอกเลยด้วยนะครับ โอเคครับ ก็นานพอสมควรแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อนเอาเป็นว่าใคร ชอบการ์ดใบไหนในนี้ก็ บอกเราด้วยแล้วกันนะครับ ว่าคุณชอบการ์ดใบไหน โอเคนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับ ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Deinos And Sauros ด้วยนะครับ สวัสดีครับ